A E I O U A E I O U E I O U
สวัสดีผู้เข้าแข่งทุกท่าน เกมที่สองในวันนี้จะมีชื่อว่า A E I O U การชนะเกมนี้ก็ง่ายๆ เพียงทุกท่านวิ่งมาให้ถึงเส้นชัย แต่เมื่อใดก็ตามที่หุ่นยนต์ร้องเพลง A E I O U จบ ถ้าทุกท่านขยับ จะถูกกำจัดออกจากเกม โดยเราจะมีเวลาให้ทั้งหมด สิบ นาที ในการเข้าไปถึงเส้นชัย หากใครยังไม่ถึงเส้นชัยในเวลาที่กำหนด ก็จะถูกกำจัด ขอให้ทุกท่านโชคดี
A E I O U A E I O U
Bang bang bang.
หมายเลข ศูนย์ศูนย์เจ็ด ถูกกำจัด
A E I O U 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 I O U A E I O U A E I O U A E I O U E I O U E I O U
บอลตาย เฮ้ย เข้า นอนก่อน
หมายเลข ศูนย์ศูนย์สอง ถูกกำจัด
A E I O U
เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน
หมายเลข ศูนย์ศูนย์หก ถูกกำจัด
A E I O U E I O U A E I O A E I O E I O U A E I O U A E I O U A E I O U
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
หมายเลข ศูนย์ศูนย์แปด ถูกกำจัด
A E I O U
ปวด
A E I O U A I O U
เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี
หมายเลข ศูนย์ศูนย์สี่ ถูกกำจัด
A E I O U
เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย
จับคงจับขาได้ A E I O U E I O U E I O U
เฮ้ยเหลี่ยมอ่ะ
ไว้ค้างไว้ A E A E I O U A E I O U I O U I O U ไป
หมายเลข ศูนย์ศูนย์ห้า ถูกกำจัด
A E I O U เดี๋ยววะ
แล้วอะไรวะโรคเกาขึ้นหลังย่อย
พี่หลับตาเลยเหรอ
เมื่อยไหมเมื่อยไหม ในท่ายิ้มมันก่อนเข้าเข้านั่นดิท่ายิ้มมันดิ
A E I O U
เขาไม่เล่นนะเขาไม่เล่นด้วย
A E I O U
อยากให้วันเวลาคืนกลับมาเหมือนเก่าอยากให้เราคืนกลับมาได้ไหม
หมายเลข ศูนย์ศูนย์สาม ถูกกำจัด ขอต้อนรับผู้เล่นทุกท่านเข้าสู่เกมในรอบนี้สำหรับเกมในรอบนี้เราจะเล่นเกมสะพานกล่องกระดาษ ผู้เล่นจะต้องเดาว่ากล่องกระดาษสองใบที่อยู่ด้านหน้าของผู้เล่นนั้น ใบไหนจะเป็นกล่องกระดาษนิรภัย จะต้องเดินทั้งหมด สิบเก้า เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งตรงข้าม
แต่ถ้ามันชนะ